ก็สวัสดีเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ อย่างเก่าเวลาเดิม ชวนเพื่อนๆคุยไปงั้นแหละครับ ก็ไปกดเข็มที่งานมาก็ ตื่นพักผ่อนมาก็ ได้เวลาก็ชวนเพื่อนๆคุยครับ ในวันที่ท้อครับ เราจะทำยังไงกัน ว่าไปหน้า ก็ไม่รู้จะพาเพื่อนๆทำอะไรดี ตอนนี้ก็ คุยคนเดียวไปก่อนนะครับ เริ่มแดดร้อนแล้วนะครับ ก็เตรียมเครื่องมือครับ จะไปทำงานพรุ่งนี้ครับผมโน่น เตรียมไว้แล้วครับ วันนี้ก็ไปกดเข็มมาแล้วครับผม ก็เตรียมอุปกรณ์เตรียมเครื่องมือจะเอาไปขึ้นรถกันแล้ว ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะได้ไม่ต้อง เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า วันนี้ก็ไปกดเข็มมาครับ เข็มห้าสิบต้น ต้นละห้าเมตร นะ ก็มาด้านหน้าเหมือนเดิม วันนี้หน้าตาก็ไม่ค่อยยิ้มแย้มนะครับผม แต่ก็มีอมยิ้มไว้มั่งนิดหน่อย ก็นั่งอยู่ที่เดิมครับ สะพานทางข้ามครับ สะพานนี้ผุมาอะไรก็ ไม่มีทางข้ามแล้วครับ ก็เลิกไลฟ์สดกัน ก็ไม่รู้จะพาเพื่อนๆคุยเรื่องอะไรครับ ก็วันไหนท้อก็มีบ้างก็มาคุยกันบ้างครับ ผ่อนคลายกัน ปรึกษาหารือกัน ดีกว่าไป นั่งเครียดอยู่คนเดียวกัน คนเราก็มีท้อบ้างเครียดบ้างนะครับ ดูอย่างผมอะผมก็ มีท้อมีเครียดวันไหนเหนื่อยผมก็ท้อ วันนี้หลานชายไม่อยู่ครับ วันนี้หลานชายเขาไปบ้านแม่เขา ผมไม่ได้ไปส่งหรอกเขา ขี่รถเครื่องไปพ่อไปกับพ่อเขากับแม่เขา ไปในเมืองครับผม ผมมันอยู่นอกเมือง คุยได้ครับ คุยได้ มีอะไรก็คุยได้ครับ สารทุกข์สุขดิบครับ ปรึกษาหารือแลกเปลี่ยนความคิดกัน เรามีอะไรเราก็ อย่าไปเครียดคนเดียว ปรึกษากันได้ครับ เครียดเรื่องอะไรก็ปรึกษาคุยกันได้ เดี๋ยวอีกสักครึ่งชั่วโมงมาคุยกันใหม่นะครับ เดี๋ยว ครึ่งชั่วโมงนะครับผม แจ้งข่าวครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมาคุยกันใหม่ ไปนะครับ ขอครึ่งชั่วโมง อย่าโกรธกันนะ เดี๋ยวครึ่งชั่วโมงมาคุยกัน ตอนนี้ให้เพื่อนๆเตรียมตัวก่อนครึ่งชั่วโมงมาเจอกัน เอาง่ายๆครับ ห้าโมงเย็นแล้วครับ ถึงหกโมงเย็นวันนี้ เดี๋ยวมาคุยกันนะครับผม ไปก่อน